สำหรับในบทเรียนแรกเราจะพูดถึงบทบาทหน้าที่และคุณสมบัติของหัวหน้างานที่ดีกันครับ เมื่อพนักงานหนึ่งคนเข้ามาทำงานในบริษัท บริษัทย่อมมีความคาดหวังกับพนักงานสำหรับความคาดหวังที่บริษัทมีต่อพนักงาน จะเป็นเรื่องของการที่พนักงานสามารถทำงานได้ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างครบถ้วนและถูกต้อง และพนักงานควรที่จะสามารถปรับปรุงพัฒนางานที่ตนเองรับผิดชอบอยู่นั้น ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลดีมากยิ่งขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือทำงานของตนเองให้ดีกว่าเดิม ยกตัวอย่างความคาดหวังที่เรามีต่อพนักงานขายในองค์กร พนักงานขายควรจะทำหน้าที่ในการให้ข้อมูลสินค้าหรือบริการของบริษัทให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วนและเหมาะสมตรงความต้องการของลูกค้า รวมถึงสามารถที่จะจัดทำใบเสนอราคา ใบแจ้งหนี้หรือเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการขายให้กับลูกค้าได้อย่างครบถ้วนและถูกต้อง รวมถึงตรงเวลา นอกจากนี้พนักงานขายอาจจะยังจำเป็นจะต้องทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานขายอีกด้วย นี่คือตัวอย่างของ ความคาดหวังที่เรามีต่อพนักงานขายหนึ่งคน ทีนี้เมื่อพนักงานหนึ่งคนได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน จากเดิมพนักงานหนึ่งคนอาจจะรับผิดชอบงานอยู่แค่ สามเรื่องด้วยกัน แต่เมื่อพนักงานคนนี้ได้รับการปรับเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้างาน งานที่เขารับผิดชอบอาจจะไม่ใช่แค่สามเรื่องเหมือนเดิม แต่จะต้องเพิ่มขึ้น ตามตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยอาจจะมีงาน ห้าถึงเจ็ด เรื่องด้วยกันที่เขาต้องรับผิดชอบ หรือพูดง่ายๆก็คือเมื่อคุณเป็นหัวหน้างาน หน้าที่ของรับผิดชอบความคาดหวังย่อมเพิ่มมากขึ้น ไม่สามารถที่จะทำงานเหมือนเดิม หรือรับผิดชอบเท่าเดิมได้ ทีนี้เรามาดูเรื่องของสัดส่วนของลักษณะงานของคนในองค์กร โดยเราจะแบ่งตามระดับ เริ่มจากพนักงาน จะสังเกตเห็นได้ว่าพนักงานจะมีงานปฏิบัติการในช่องสีฟ้า ซึ่งจะมีสัดส่วนของงานปฏิบัติการมากกว่างานประสานงาน และงานบริหาร ซึ่งอยู่ในช่องสีเหลืองและช่องสีเขียวตามลำดับ สำหรับหัวหน้างานจะเห็นได้ว่าสัดส่วนของงานปฏิบัติการจะลดน้อยลง โดยจะมีสัดส่วนในเรื่องของการประสานงานและงานบริหารเพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้บริหารนั้นจะเห็นว่าสัดส่วนของงานปฏิบัติการนั้น ลดน้อยลงเป็นจำนวนมาก โดยงานส่วนใหญ่ของผู้บริหารก็จะเป็นเรื่องของงานบริหารจัดการและงานประสานงานต่างๆ เพื่อให้ งานต่างๆขององค์กรขับเคลื่อนไปด้วยความราบรื่น จากภาพนี้จะเห็นได้ว่าเมื่อคุณเป็นหัวหน้างาน งานปฏิบัติการของคุณอาจจะลดน้อยลง แต่คุณอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของงานประสานงานและงานบริหารให้เพิ่มมากขึ้น นั่นคือการบริหารงานของตนเองและบริหารงานของทีม และเรื่องของการประสานงานที่อาจจะต้องเพิ่มมากขึ้น ไม่ใช่อยู่ภายในทีมเหมือนเดิมแล้ว อาจจะต้องเป็นการประสานงานระหว่างทีมด้วย ทีนี้เรามาดูเรื่องของ หน้าที่ของหัวหน้างานกันบ้าง จริงๆแล้วหน้าที่ของหัวหน้างานนั้นมีอยู่มากมายหลายอย่างด้วยกัน แต่ในบทเรียนนี้เราจะขอยกมาด้วยกันทั้งหมด หก เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือการสร้างความเข้าใจให้กับพนักงาน หน้าที่นี้เราหมายถึง หัวหน้างานจะต้องเป็นผู้ที่ชี้แจงอธิบายทำความเข้าใจในเรื่องของทิศทางนโยบายต่างๆของบริษัทหรือจากผู้บริหาร เพื่อให้พนักงานได้รับทราบได้เกิดความเข้าใจ เพื่อที่พนักงานจะได้สามารถปฏิบัติงานต่างๆให้สอดคล้องกับทิศทางนโยบายของบริษัทได้ หน้าที่ถัดมาคือเรื่องของการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จ แน่นอนครับในฐานะหัวหน้างาน คุณเองก็ยังมีงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบของตัวเอง ที่จะต้องปฏิบัติให้สำเร็จลุล่วงเหมือนเดิม แต่ งานที่คุณรับผิดชอบนั้นอาจจะไม่ใช่หมายถึงงานที่คุณทำด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึง งานของทีมงานของคุณ งานของแผนกของคุณ ที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ดูแล ควบคุม ติดตาม ให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้ด้วย หรือโดยสรุปก็คือ งานของทีมก็คืองานของหัวหน้างานนั่นเอง หน้าที่ถัดมาคือเรื่องของการวางแผนและการกำหนดงาน บทบาทหนึ่งของหัวหน้างานก็คือ หัวหน้างานจะต้องเป็นผู้ที่วางแผนว่าใครควรจะทำอะไร ช่วงเวลาไหน ต้องสอดประสานกันอย่างไร เพื่อให้งานของทีมนั้นสำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายหรือตามแผนงานที่กำหนดเอาไว้ หน้าที่ถัดมาของหัวหน้างานอีกหนึ่งเรื่องก็คือ หัวหน้างานจะต้องเป็นผู้ที่พัฒนาทีมงาน แน่นอนเราคงไม่สามารถที่จะมีลูกน้องที่จะ มีความสามารถสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ดังนั้นหน้าที่หนึ่งของหัวหน้างานก็คือ จะต้องค้นหาจุดด้อยของพนักงานหรือลูกน้องแต่ละคน แล้วพยายามหาทางปรับปรุงพัฒนาแก้ไข ให้จุดด้อยนั้นหมดไป ขณะเดียวกันลูกน้องแต่ละคนก็จะมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน ดังนั้นหัวหน้างาน ต้องทำหน้าที่ในการที่จะดึงจุดแข็งของพนักงานแต่ละคนออกมา เพื่อเอามาใช้ในการปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีมและต่อองค์กร อีกหน้าที่หนึ่งคือหัวหน้างานจะต้องสร้างความร่วมมือให้เกิดขึ้นในทีม โดยหัวหน้างานจะต้องเป็นผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกประสานงาน ในเรื่องต่างๆ เพื่อให้ทีมนั้นเกิดความร่วมมือ ความเข้าอกเข้าใจ และสามารถที่จะทำงานประสานงาน กันได้เป็นอย่างดี ทั้งภายในทีมของตัวเองและ การประสานงานระหว่างทีม สุดท้าย หัวหน้างานเองจะต้องไม่ลืมที่จะต้องปรับปรุงและพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ปิดกั้นหรือเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ไม่เป็นคนที่น้ำเต็มแก้ว พร้อมที่จะปรับปรุงและพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือหน้าที่ที่จำเป็นสำหรับหัวหน้างาน ทีนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นหัวหน้างานที่ดีหรือยัง จริงๆแล้วการเป็นหัวหน้างานที่ดีจะมีตัวชี้วัดอยู่สองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกได้แก่ คุณในฐานะหัวหน้างานสามารถทำงานสำเร็จตามเป้าหมายหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งคือทีมงานของคุณทำงานร่วมกันด้วยความราบรื่น ไม่เกิดความขัดแย้งในทีม หรือทะเลาะเบาะแว้งกับทีมอื่นๆ หรือสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือ หัวหน้างานที่ดีจะต้องสามารถที่จะบริหารงานและบริหารคนได้เป็นอย่างดี สองเรื่องนี้คือตัวชี้วัดในการที่คุณจะเป็นหัวหน้างานที่ดีได้ ทีนี้เรามาดูสไตล์ของหัวหน้างานกัน เคิร์ต เลวิน นักจิตวิทยาสังคมได้แบ่งสไตล์ของหัวหน้างานออกเป็นสามรูปแบบ ได้แก่ แบบแรก แบบสั่งการ authoritative แบบที่สองคือแบบประชาธิปไตย หรือ participative และแบบสุดท้ายแบบที่สามคือแบบเสรีนิยม หรือ delegative เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันในแต่ละสไตล์กันนะครับ สไตล์สั่งการ หัวหน้ามักจะเป็นผู้ที่กำหนดเป้าหมายวิธีการ เป็นผู้ที่จะตัดสินใจในทุกๆเรื่อง โดยมักจะใช้วิธีการมอบหมายงาน สั่งการ และมีการกำกับควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด หัวหน้างานสไตล์สั่งการนี้จะเน้นที่เป้าหมาย ผลลัพธ์ ผลสำเร็จของงานเป็นหลัก สไตล์ที่สองคือสไตล์ประชาธิปไตย หัวหน้างานจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดเป้าหมาย หรือเป็นผู้ที่ตัดสินใจแต่เพียงลำพัง แต่จะร่วมกันกำหนดเป้าหมาย ร่วมกันตัดสินใจ โดยให้ทีมได้มีส่วนร่วมในการระดมความคิดเห็นและตัดสินใจร่วมกัน โดยให้ลูกน้องเป็นผู้ที่วางแผน แบ่งงาน แบ่งหน้าที่กันเอง หัวหน้างานสไตล์ประชาธิปไตยจะเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วม โดยการระดมความคิด เสนอความคิดเห็นของแต่ละคนออกมา แล้วหาข้อสรุปร่วมกันในทีม แบบสุดท้ายคือสไตล์เสรีนิยม หัวหน้างานในสไตล์เสรีนิยมนี้จะให้อิสระอำนาจในการตัดสินใจกับลูกน้องค่อนข้างมาก โดยหัวหน้างานจะทำหน้าที่เป็นเพียงแค่ผู้คอยสนับสนุน ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาเมื่อเกิดอุปสรรคหรือติดขัดในปัญหาต่างๆ หัวหน้างานในสไตล์นี้จะเน้นที่การกำหนดเป้าหมายวัตถุประสงค์หรือทิศทางเป็นกรอบกว้างๆ โดยไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของวิธีการขั้นตอน ในส่วนของวิธีการทำงานขั้นตอนวิธีการต่างๆนั้น ก็จะให้ผู้ปฏิบัติงานหรือลูกน้องเป็นผู้ที่คิดและก็ดำเนินการเอง ทีนี้มีคำถามว่า หัวหน้างานสไตล์ไหนที่จะเป็นหัวหน้างานที่ดีที่สุด คำถามนี้คงไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าหัวหน้างานสไตล์ใดที่จะเป็นหัวหน้างานที่ดีที่สุด แต่ ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ สภาพแวดล้อม และ ศักยภาพของลูกน้องในทีมด้วย ตัวอย่างเช่น หัวหน้างานอาจจำเป็นจะต้องเลือกใช้สไตล์สั่งการในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องหาข้อสรุป หรือสถานการณ์ที่เร่งด่วน หรืออยู่ในสถานการณ์ที่วิกฤต หรืออีกกรณีหนึ่งคือ ลูกน้องในทีมอาจจะยังขาดความสามารถ มีความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญไม่มากพอ ดังนั้นหัวหน้างานอาจจะต้องเป็นจะต้องเป็นผู้ที่สั่งการมอบหมายงาน เพื่อให้ งานนั้นสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ตามเวลา ที่กำหนดและเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุด ส่วนสไตล์ประชาธิปไตยนั้นอาจจะเหมาะกับกรณีที่เราต้องการจะดึงจุดแข็งของลูกน้องแต่ละคนออกมาใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุด หรือต้องการให้ทุกคนเห็นชอบหรือเห็นด้วยกับข้อสรุปที่ตกลงร่วมกัน เพราะถือว่าทุกคนได้มีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนความคิด อธิบายถึงแนวคิดของตนเองแล้ว แล้วก็มีข้อสรุปร่วมกัน ส่วนแบบเสรีนิยมนี้ ก็จะเหมาะกับ ทีมที่ลูกน้องมีความสามารถมีความชำนาญมากพอ ซึ่งจะเป็นการกระจายอำนาจจากหัวหน้างานลงไปให้กับผู้ปฏิบัติงาน หรืออีกกรณีคือเราต้องการความคิดริเริ่ม ความคิดสร้างสรรค์ หรือแนวทางวิธีการใหม่ๆ ซึ่งสไตล์เสรีนิยมนี้จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความคิดริเริ่มจากทีมงานได้เป็นอย่างดี